อ้าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ มาดูล็อกกี้ครับล็อกกี้ ตัวแรงของเรา เห็นบรรท้ายว่าจ่าฝูง โอ้โหใส่เสื้อก็จ่าฝูง จู่โจมว่าไม่ใช่จ่าฝูงจู่โจม มาดูว่าจะรอดไหม ขึ้นเบาะ มาดูเจ้าล็อกครับ ร็อกกี้195จะไหวหรือเปล่า เปิดทางใหม่ครับ โอ้ใส่เยอะนะครับนี่ ไปเต็มแล้วครับ ออกตัว โอ้สบาย ไม่มีน่วมครับ แจ๋ว ผ่านไหมผ่านไหม โอ้ ผ่านครับผ่านผ่าน มาดูทางขึ้นครับ น่าจะสบายครับ ผ่านผ่านผ่านขึ้นสบาย มา แมกกาแมกกาฮีโน่เอา ถอยหลัง เดาดินซ้ายแล้วครับบัดนี้ เอาไหวไหม โอ้ พุ่งเลย เอา เร่งครับอัดจะรอดไหม ดูเอา ไป ผ่านครับผ่านผ่านถอย ถึงที่ถึงที่โอเค เบาลูกพี่ แจ๋ว เครื่องเงียบดีนะครับรถขุด ยังเบาเลย แต่ว่าเล่นแบบเปลือยเลยครับ ไม่มีฝาครอบเลย เร็วอยู่นะครับนี่ คล่องตัวมากเลย ชึบชับชึบชับ โอ้ใส่หน้าหลายแต่ว่า ไปออกตัวครับ โอ้ แรงครับแรงแรงแรง สบายครับผ่านผ่าน ไม่มีปัญหาครับคันนี้ มาดูกันต่อไปครับ โอ้ ขึ้นได้ขึ้นได้เอาล้อหน้าติด ได้อยู่เอา <laughs> ล้อหน้ามันขวางครับ ล้อหน้าขวางล้อหน้าขวาง โอ้ทางนู้นเป็นร่องลึกเลย จะรอดไหมลูกพี่ เอาแล้ว เหยียบร่องเดิมนี่สบายเลยครับวิ่งได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าเปิดร่องใหม่นี่ งานเข้าเลย อันนี้คันที่3สำหรับการเปิดร่องใหม่ เดี๋ยวมาดูรอบกันที่สุดท้ายดีกว่า น่าจะมันครับ เสียงบนี่ได้ คันที่3ครับ ไม่น่าจะมีปัญหา โอ้ ควนนะ ควนแมคโครไหมพี่น้อง เอา คักอีหลี ควน ไงคุบ ท้องฟ้ามืดมัวเลยครับ <laughs> แต่ว่าแรงครับนี่ เร็วคล่องตัวดี แต่ว่าก็โหลดนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันไม่มีเทอร์โบหรือเปล่า แมคโคร น่าจะเป็นเครื่อง ทำสายเดิมๆโอ้ไม่มีเทอร์โบครับ ถ้าไปเสริมโบนี่น่าจะแรงดีนะครับเนี่ย โอ้ใส่ดินเยอะนะครับเนี่ย จัดหนักจัดเต็มทุกคันครับ โดยเสียกรครับ ผู้บริหารงาน สุดยอดจริงๆใส่โอ้โห มาออกตัวไปแล้ว น้องเขียวชามะนาว โอ้ สบายครับ ไม่มีปัญหา มาดูอีกคันครับ อันนี้น่าจะ สิงห์ไฮเทคหรือเปล่า หรือว่าหน้ายักษ์ยักษ์เล็ก ฮีโน่ครับ ถอยมาถอยมา โอ้ สปีนต่อลูกพี่ <laughs> บังฝุ่นนี่ ใส่แต่ด้านหลังนะ ก็โอเคครับ โอ้คันนี้ทำไมมัน สบายชิวๆมากเลยครับ ถอยแบบ เบาๆเลย เสียงเดิมๆครับคันนี้ เอาเต็มแล้วครับ มาดูการออกตัว ออกแล้ว โอ้พุ่งไปเลย ไม่ ดินไหม โอ้โห <laughs> แหมคันสุดท้ายนี่ต้องมีเฮครับนี่ เจ้าร็อกกี้ของเรา ได้ลุ้นครับคันนี้ น่าจะมีช็อตเด็ด แน่ ล็อกกี้คันนี้นี่ รถนอกครับคัสซีนอก นอกแท้ครับทั้งคันเลยครับ เอา ผมว่าไม่รอดแน่มาช้าขนาดนี้ เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย มันลึกครับมันลึกคันสุดท้ายนี่ เสียแกไปเป็นคันแรกแล้ว คันแรกแล้วก็ เจอรอบสุดท้ายอีกโอ้ ยกดำถอยเลยครับ ได้อยู่ผ่านอยู่ ประสบการณ์ล้วนๆดำลงไงล่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ โอเค โอ้ เทดินก่อนเลย โอ้ เอา อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาดู เจ้าล็อกกี้นี่ออกบอครับจะไหวไหม ฝากช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ